จะสามารถใช้ได้
อันนี้ประมาณ 3 วัน
โดยใช้แสงอาทิตย์เนี่ยนะฮะ
ค่ะถ้าเป็นช่วงเที่ยงแล้วแดดจัดเนี่ยก็ประมาณ50องศา
โอ้50 องศาเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ห้องตากเนี่ยนะครับมันก็จะมีแบบหลากหลายชนิดสมุนไพรนะฮะ
ค่ะมันจะมีชั้นตากคือ3ชั้นด้วยกันนะคะ
ครับ
ชั้นบนนี่จะแห้งเร็วกว่าทุกชั้นเพราะว่าเป็นตัวที่รับแสงอันดับแรกเลยห้ามไปตากที่อื่นตากที่บ้านตากที่กลางแจ้งอะไรอย่างนี้ไม่ได้
ครับ ครับ ทำไมครับ
เพราะว่า1ถ้าสมมติว่าตากกลางแจ้ง1ฝุ่นละอองควันจากคาร์บอนไดออกไซด์จากรถข้างในนี้หลังพอเราตากเสร็จเราก็จะปิดประตูหมดเลย
ครับ
นะคะพวกแมลงก็เข้าไม่ได้ฝุ่นละอองก็เข้าไม่ได้พอแห้งจากตรงนี้เสร็จจะต้องเข้าตู้อบไฟฟ้าเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อฆ่าเชื้อแล้วก็ไล่ความชื้น
ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันฮะ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
นะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ผมชอบนะ <laughs> เขียนชื่อไว้เลยอะ เอาละครับเราก็มาอยู่ในส่วนของเครื่องอบละนะครับผมดูคร่าวๆเนี่ยผมจะนึกถึงเครื่องอบขนมปัง
ค่ะ ค่ะลักษณะนั้น
<laughs> มันคล้ายๆกันมันคล้ายๆกันไหมฮะ
ค่ะ ค่ะคล้ายๆกันค่ะ
เอาเราดูข้างในเลยนะฮะมันเหมือนกันป่ะเอ้มันก็เหมือนนะเนี่ยมีถุงมีถาด
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นสมุนไพรแห้งนะคะก็ประมาณ75องศาอบ1ชั่วโมง
ครับครับ
นะคะถ้าเป็นสดหน่อยก็ประมาณ100องศา
100 องศา
ก็ ใช่ค่ะ เวลาแล้วแต่เราต้องหมั่นคอยดูคอยกลับเกลี่ย
อ๋อไม่งั้นมันก็จะไหม้
ใช่ค่ะเราต้องมาคอยคนคอยกลับเกลี่ยมัน
อ๋อ
นะคะมันก็จะแห้งเร็วค่ะ
อันนี้จะเป็นขออนุญาตข้ามไปฝั่งนู้นหน่อยฮะ
อันนี้จะเป็นใบ
อันนี้เป็นใบเปิด
นะคะเป็นใบแห้ง
นี่เขาอบแล้วใช่ไหมฮะ
อบแล้วค่ะ
เอาดูเปิดได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดู
อันนี้ใบยะนางค่ะ
โอ
เพราะว่าถ้าใช้ถาดอย่างนั้นคือมันแห้งแล้วใบมันจะฟูคือถ้าใช้ถาดอย่างนั้นมันจะได้ปริมาณน้อย
้ ฮะฮะ แล้วก็ออกมาได้ลักษณะเป็นแบบนี้
ค่ะใช่
ป้าที่เจ้าของ
ค่ะ
นะครับส่วนสมุนไพรก็คือว่าน
ว่านนางคำ
นางคำ
ค่ะ
นะครับ
6 กิโลสดได้1 กิโลแห้งค่ะพวกว่าน
<laughs> การบริหารเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องส่วนนี้
เราจะหักจากรายได้ของสมาชิกแต่ละคน
ครับ
10%
เราจะไปอีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือพวกบรรจุหีบห่อหรือยังไงฮะ
ใช่ค่ะที่คลังเก็บวัตถุดิบค่ะ
ครับ นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับบอกอาคารอเนกประสงค์บ้านดงบางเกี่ยวกับสมุนไพร
สมุนไพรของสมาชิกทุกคน
นะครับในส่วนนี้ก็คือเป็นห้องเก็บคลังสมุนไพรของเรา
วัตถุดิบ ค่ะ
นะครับ
เราจะรวบรวมไว้ก่อนมูลนิธิเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยจะมารับเดือนละ1ครั้ง
หญ้า
ค่ะอันนี้หญ้าหนวดแมวค่ะ
หนวดแมวอ๋อที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับยาสมุนไพรมันข้อดีคือมันจะไม่ค่อยมีผลข้างเคียง
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของตับฮะ
ค่ะใช่
คนที่ทานยาฝรั่งเยอะๆเนี่ยนะฮะโดยส่วนใหญ่พอเราเยอะๆแล้วมีปัญหาเรื่องตับ
ปัญหาเรื่องตับเรื่องหัวใจอะไรค่ะตับไต
ไตทำงานหนักนะฮะ
ค่ะ
กี่ปีแล้วครับที่เราทำแบบนี้ขึ้นมา
14 ปีค่ะ
14 ปีความเป็นอยู่ของสมาชิกของเราดีขึ้นไหมครับ
ค่ะ ก็ดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น
สำคัญ
ค่ะแล้วก็ความผูกพันอันนี้ 100% ความสามัคคีก็คือ 100% ไม่อย่างนั้นคือเราแค่13 16 ครอบครัวก็คงอยู่กันไม่ได้
อยากจะบอกอะไรกับผู้ที่สนใจกับคำว่าสมุนไพรไหมครับ
ก็คือสมุนไพรอะนะคะมันจะเป็นทั้งยารักษาแล้วก็ยาต้านโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะแล้วก็อยากให้สังเกตนะคะอยากให้ ผู้ป่วยหรือผู้ที่จะบริโภคสมุนไพรให้รู้จักสังเกตว่าสมุนไพรตัวไหนนะคะเป็นสมุนไพรที่ปลอดภัยสำหรับชีวิตคุณสำหรับโรคภัยไข้เจ็บของคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเป็นสมุนไพรคุณจะรับประทานแก้โรคแก้ภัยของคุณได้เลยอันนั้นก็คือมันไม่ใช่ความจริง 100% ความจริง 100% ก็คือสมุนไพรที่เป็นยาที่คุณจะรับประทานเข้าไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บคุณจะต้องเป็นสมุนไพรที่ปลอดสารเคมีนะคะเพราะว่าเราจะไปรักษาโรคอย่างที่ดิฉันบอกข้างต้นแล้วว่าเราจะไปรักษาโรคไม่ใช่ไปซ้ำเติมคนเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะต้องเป็นสมุนไพรที่ปลอดสารเคมีนะคะเพื่อที่จะรักษาเท่านั้นไม่ใช่เพื่อที่จะไปซ้ำเติมของคนไข้
นี่คือภูมิปัญญาของคนไทยมาตั้งสมัยปู่ย่าตายายของเราแล้วนะครับนี่คือการสานต่อในรุ่นปัจจุบันนี้แล้วก็สามารถที่จะนำมาประกอบเป็นอาชีพหลักของเราได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากคุณทิพาพรคูณศรีครับประธานกลุ่มสมุนไพรบ้านดงบังตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
รอยยิ้มของแผ่นดิน
ขอเชิญร่วมส่งผลงานการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เข้ารับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ 14 ประเภทงานเขียน ความเรียงเยาวชน และสื่อมวลชน เปิดรับตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนศกนี้ รายละเอียดติดต่อสถาบันลูกโลกสีเขียว ปตท โทร 0 2537 1831
เมื่อเร็วๆนี้ นายประเสริฐบุญสัมพันธ์ ประธานกรรมการมูลนิธิสถาบันส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ร่วมเป็นประธานในพิธีแถลงข่าวเปิดสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน หรือมหาวิทยาลัยชีวิต ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อชุมชนที่ไม่ได้เอาวิชาเป็นตัวตั้ง แต่เอาชีวิตของผู้เรียนเป็นตัวตั้ง โดยมีเป้าหมายให้ผู้เรียนสามารถพึ่งตนเองได้ และนำไปพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง โดยมีกลุ่มเป้าหมายหลักเป็นชาวบ้านที่อยู่ในชุมชน รวมถึงบุคคลทั่วไปที่อยู่ในสาขาอาชีพต่างๆ ปัจจุบันสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน มีศูนย์การเรียนรู้กระจายอยู่ใน 23 จังหวัด มีนักศึกษาที่จบจากสถาบันแห่งนี้มากกว่า 9,000 คนทั่วประเทศ สถาบันแห่งนี้จึงถือเป็นสถาบันทางเลือกใหม่ เพื่อการพัฒนาการศึกษาและพัฒนาสังคมไทยให้เข้มแข็ง
คุณผู้ชมครับ หมู่บ้านท่องเที่ยวสมุนไพรดงบังครับได้นำทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับแล้วก็ภูมิปัญญาของชาวบ้านครับที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับในเรื่องของสมุนไพรนะครับแล้วก็นำมาใช้นะครับในการประกอบเป็นอาชีพได้อย่างชาญฉลาดมากๆทีเดียวครับและนอกเหนือจากจะเรื่องของสมุนไพรแล้วนะครับสำหรับผู้ที่มาเยือนครับที่นี่พร้อมที่จะให้ความรู้เพื่อเป็นการต่อยอดนะฮะเป็นการพัฒนาชุมชนของคนอื่นๆนะครับที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรได้มาศึกษาเรียนรู้ที่ชุมชนแห่งนี้แหละครับส่วนคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่สามารถที่จะแนะนำรายการเข้ามาได้นะครับโดยเข้าไปที่ facebook.com/royimtv ครับรายการรอยยิ้มของแผ่นดินจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมได้ใหม่ครับทุกคืนวันอาทิตย์เวลา 22:30 น.ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ หลังจากที่ผมได้มาเดินดูนะฮะสวนสมุนไพรของ บ้านดงบางแล้วเนี่ยมันก็ซึมซับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรอย่างเช่นที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ เนี่ยที่ผมถืออยู่สวยเนาะสวยมากฮะลักษณะมันก็จะคล้ายหนวดแมวก็เลยเรียกว่าหญ้าหนวดแมวนะฮะนอกเหนือจากความสวยของเขาแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมีสรรพคุณทางยาอีกด้วยครับใครที่เป็นนิ่วโรคทางเดินปัสสาวะเนี่ยนะฮะก็ใช้เนี่ยนะครับเป็นส่วนผสมของสูตรยาสมุนไพรนะครับ แต่ว่าสำคัญก็คือมันน่ารักดีเก็บไว้ดีกว่า